กราบสวัสดีครับ วันนี้ผมยืนอยู่ตลาดเช้าจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ ก็ มีความจุดประสงค์ก็ จะมาทำคลิป ลูกตถาคตนะฮะ เดินทางมากิจนิมนต์ คือเป็นกิจวัตรประจำวันคือมาบิณฑบาต บังเอิญผมมาถึงก็เกือบโมงเช้า ก็เลยไม่ได้ภาพที่ ตั้งใจไว้ แต่ก็ไม่เป็นไรนะฮะ วันนี้ ขออนุญาตนะครับ เก็บรูปภาพ นะฮะ ตลาดเช้าของจังหวัดอำนาจเจริญ ก็อากาศเย็นสบายนะครับผม นี่ฮะ ขออนุญาตนะครับ เก็บภาพหน่อย ให้ดูความอุดมสมบูรณ์ของประเทศไทย พืชพันธุ์ธัญญาหารมีครบนะครับ ตลาดเสื้อผ้าก็มี อากาศเช้านี้เย็นสบายนะฮะ ลมพัด เอื่อยๆมา นี่ครับ ตลาดเช้า มากทีเดียว ครับ จะให้ดู ครับผม สมบูรณ์นะฮะ ดู พืชผักผลไม้ราคาไม่แพง ขออนุญาตนะครับ แป๊บหนึ่ง ก็ หวังว่าจะได้ภาพบรรยากาศนะฮะ พระสงฆ์องค์พระเจ้าเดินมาบิณฑบาต แต่ก็ ไม่พบ นะฮะ ก็เลย ขอทำเป็นคลิปตลาดเช้านะครับ เก็บไว้เป็นที่ระลึกแล้วก็เป็นของขวัญของฝากสำหรับ พี่น้องชาวไทยที่เดินทางมาจับจ่ายช่วงเช้า นะฮะ ส่วนผู้ที่หวังโชคลาภก็เสี่ยงโชค ครับ ขยันนะฮะ โอ้ ตลาดเช้า รถราก็เยอะนะครับ ส่วนแผงด้านโน้นก็เตรียม สำหรับกับข้าวไว้จะไปไว้บิณฑบาตนะฮะ
สำหรับนี้ พระสงฆ์สายวัดทิพยาราม
ช่วงนี้ก็ไม่มี
กำลังมาบิณฑบาตฮอดตลาดเฮาแล้ว
ไม่มีพระสงฆ์มาแล้วฮะท่านกลับวัด
สำหรับทุกท่านที่รอทำบุญใส่บาตร สำหรับท่านที่เตรียมอาหารวางข้าว ไปรอทำบุญใส่บาตร คนที่เตรียมมานะครับ พ่อค้าแม่ค้าเฮาโอกาส
ครับ
มีไว้จำหน่ายอยู่
โฆษกตลาดก็ประกาศ
นะครับ
เก็บภาพนี้นะครับ ประมาณสามนาทีกว่าๆ
สินค้าทุกอย่างราคาย่อมเยา นะครับข้าวเหนียวหมูปิ้ง นะครับหมกไก่หมกหน่อไม้ นะครับ สำหรับท่านใดที่
ครับสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่ากราบสวัสดีครับผม
เห็นกุญแจมอเตอร์ไซค์ของฮอนด้า